สวัสดีครับพบกับผมในกับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรไม่รู้ไร้สาระนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับ <laughs> ขนาดเขาด่าเขายังไม่รู้นะครับด่าทักษิณนี่คือชื่อคุณกรณ์นะครับ แสดงว่าค้าไม่เป็นนะครับ นี่คือตัวอย่างของคนค้าไม่เป็นแล้วแก้ตัวนะครับไม่ผมเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ค้าให้เลย
ไม่เป็นออกมา
ค้าคนเดียวไป ส่วนนี่ E S เอ้ย E Z นี่นะครับ คือคุณเปรมนั่นเองนะครับ ส่วนผมขอไม่บอกชื่อนะครับ เพราะว่า ธรรมเนียมบ้านผมถ้าเกิดว่าพูดชื่อตัวเองนะครับ จะกลายเป็นชาวอินดี้นะครับ ตอนนี้ผมเป็นชาวล็อกอยู่ <laughs> แล้วคุณจะมาพิมพ์ชื่อผมทำไมเนี่ย ผมเป็นตัว creeper ใส่สูทอย่างนี้นะครับ ส่วนไอตัวส้มแล้วก็ตัวลาวานะครับ ใครที่คิดที่จะเอา ID EZ นี่ไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับ ผมว่าอย่าเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า เป็นตัวลาวา เวลาลงน้ำก็จะกลายเป็นหิน obsidian นั่นเองนะครับ มันจะขุดยาก ส่วนคุณกรณ์
เติมได้
ก็เป็น ID ดั้งเดิมของเกมเลยนะครับ กากาครับหน้าทักษิณ <laughs> ส่วนนี้ก็คือบ้านผมนะครับ home ล็อกนะครับ คือบ้านชาวล็อกนั่นเอง ชาวอินดี้เข้าไม่ได้นะครับ เพราะประตูมันจะเปิดไม่ได้นั่นเอง เพราะชาวอินดี้เปิดประตูไม่เป็นนั่นเองนะครับ ส่วนว่าผมเป็นบ้านใต้ดินนะครับ เหมือนแท็กเกอร์นะครับ แต่บ้านผมไม่ได้เหมือนแท็กเกอร์นะครับ ไม่ได้ลอกเลียนแบบมา
เรียกว่าเหมือนเป็นไปได้
ไม่เหมือนนะครับ ก็คือไม่ได้ลอกเลียนแบบแท็กเกอร์มานั่นเองนะครับ เพราะว่า บ้านผมมีเตียง3เตียงครับ แท็กเกอร์มี1เตียงเองครับ ที่ผมจำได้มา
โอ้โห
ในคลิปนะครับ
แตกต่าง
มืดแล้วนอนนอน เอ้ย คุณจอนนี่เขามีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือเวลานอนเขาจะต้องถือเนื้อนอนทุกทีนะครับ เพราะผมก็ไม่อยากนอนกับเขาเหมือนกันนะ เพราะมันเหม็นมาก เนื้อวัวซะด้วย มันยังไม่สุกซะด้วย เฮ้ย วันนี้เราขอ ห้องพิเศษ <laughs> ไปนอนกับคุณกรเลย นอนนอนนอน
เออ
ไอ้ส้มไปนอนเลย
เลยจอน
ไหนไหน
ซ้าย
<laughs> ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรกันอะ โอ้ สองคนนี้ก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้ว่าไม่ยุ่งดีกว่านอน
ไม่นอนตัวได้
<laughs> เช้าแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เช้าแล้วง่วงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ไอ้ก้อน เออ
เอาครับวันเช้านี้ไม่อยู่โชว์เหรอ อุ้ย
<laughs>
อะไรครับเขาเป็นตัวลาวาแล้วครับเดินไปไหนก็ไฟก็จะท่วมหมดเลยอ่ะ ใครมาไล่ปลูกไอ้ชูการ์เคแถวนี้วะเนี่ยเยอะจัง ตรงนี้ก็เป็นป้อมปราการโบราณนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ช็อต ตรงนี้ก็เป็นป้อมสอดแนมของบ้านผมเองนะครับ สร้างมาเพื่อให้ creeper มันระเบิดเล่นนั่นเองครับ จากรูนี้ <laughs> ขึ้นมาปุ๊บระเบิดเลย คุณกรณ์เขาทำอะไรนะ คุณกรณ์ครับตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณกรณ์กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตกเลยเนี่ย โอ้โห
แรก มาครับ
แรก โอ้ย
นี่คือสภาพคนที่กำลังจะทำน้ำตกครับ
โอ้มันจะน้ำตกแล้วนะ
ตกไปแล้ว โอ้โหนี่คือน้ำตกเหรอครับเนี่ย
คนไหนสงสัยว่าคนนี้ สัตว์เลี้ยงเราเอง
โหเนียนมากเลยครับโอ้สุดยอด
เรื่องนี้
อะไร
ว่า
ท่านผู้ชมครับตอนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ บางคนอาจจะเบื่อๆมากเพราะว่าผม พูดไม่เก่งนะครับรีวิวไม่เป็นนั่นเองนะ <laughs> นี่คือคลิปแรกของเกมนี้นะครับผมก็พูดมั่วๆออกไปจากประสบการณ์ที่ผมดูคลิปของหลายๆคนมานะครับ ก็รีวิวไม่เป็นจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าพูดไม่เก่งอ่ะแบบพูดไม่คล่องอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูดดีนะครับ เสียงก็กากด้วยครับไม่เหมือนกับ แท็กเกอร์กับ คุณ ลีโอนะครับ ถ้าผู้ชมคนไหนไม่พอใจกับคลิปนี้นะครับ กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับแต่อย่ามากดดิไลค์คลิปผมนะครับ เพราะว่าคลิปผมนี่ คนไม่ค่อยดูกันด้วย ดูกันน้อยนะครับ โพสต์กันน้อยอ่ะ มีแต่คนโพสต์ด่านะครับ ไอคลิปที่ผมGTA สตันโป <laughs> มีแต่คนมาด่านะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมถ่ายนะครับ สำหรับเกม Minecraft ภาค 1.8.1 ผมลืมบอกไปว่า บาง หลายคนอาจจะรู้แล้วมั้ง คือภาคนี้เป็นภาคที่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แต่ก็ยังมีบั๊กอยู่ แต่ว่ามันมีภาค 1.9 มาแล้วนะครับ เป็นภาค ก็ช่วงทดลองอยู่เหมือนกันนะครับ ภาค 1.8.1 นี้ หรือว่าตั้งแต่ 1.8 ขึ้นไปนี่ก็ เป็นภาคที่กินทรัพยากรเครื่องมากนะครับ จากตอนนี้ก็แหลก พอสมควรนะครับ
พี่เน้น
ใส่โปรแกรม เอ้ย ไม่ใช่เนี่ย บวกกับโปรแกรมที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็แหลก นะครับ ฮะ
ไอ้ว่าลากมา
โอ้ พอดี คุณกรณ์ พอดีว่าคุณกรณ์เป็นพวกโรคจิตนะ ชอบโดนลากนะครับ <laughs> ลากไปไหน ลากไปไหน
ลากมาเองก่อน
พวกเองไม่มี มีที่ไหนอะ
พวกนี้ครับ
พวกไหน
เร็ว
แล้วคุณไปทำอะไรอยู่ในภูเขานะครับ ไหนว่าจะขุดน้ำตกไง แม่งหายสับสูญไปเลย TP คุณกรณ์ หน้าทักษิณ มาแล้ว
ลากยัง
ลากแล้ว
คนดึง
คุณเปรมอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย ฮะขุดใบไม้เหรอ ขุดใบไม้เหรอ ฮะ แป๊บใครทักมาเนี่ย ตอนนี้ชุดผมก็มีแค่หมวกหลังวัวกากากครับ ส่วนหมวกนี้เห็นเขาบอกว่าใช้ หนังจากส่วน ตรงตูดวัวมาทำเป็นหมวกนะครับ หมวกตูดวัว แปลก แปลก ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้ว งั้นก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เนื่องจาก มันไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีเอ้ยชุดเอ้ยไม่ใช่หมวกตูดวัว <laughs> นอกจากไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับ ก็เจอกัน คลิปหน้านะครับ คลิปตอนที่2นะครับ อาจจะไม่ได้ตอนที่2แล้วก็ได้ เพราะว่า คนดูน้อยนะครับแล้วนี่คุณทำอะไรเนี่ย นี่ <laughs> อ้าว ออกไปละ งั้นจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ